ที่สุดเลยว่าแล้วเจอที่ไหนเจอที่นี่แหละ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ อยากให้
อยากให้พูดถึงโปรเจกต์หน่อย
พูดถึงก่อนเพราะว่าเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์ที่มาตั้งนานเดิน
เข้ามารบ
กวนเดินข้างหน้าหมดเลยค่ะ
เหมือนกลัวไม่แต่ไม่ใช่นะฮะ
เป็นโปรเจกต์ที่พัฒนามาหลายเป็นปีแล้วอ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นโปรเจกต์ที่ถ้านับจากKinnPorscheจนถึงวันนี้ก็3 ปี ซึ่งนานมากเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของมายโปก็ต่างคนต่างเติบโตแล้วก็แยกย้ายไปทำงาน part ของตัวเองเลยครับก็ จริงๆแล้ว การที่มันมาถึงวันนี้ มันถูกส่งต่อมาจากพี่ปอนแล้วก็ทีม BeOnCloud แล้วก็ทีมที่เขาไปหามานะฮะว่าเอ้ยโอเคเราได้พล็อตบทเรื่องใหม่แล้วแล้วช่วยกันพัฒนาไปดึงความสามารถดึงมุมมองแต่ละคนออกมาอย่างพี่มายก็ไปทางสายดนตรีเลยของโปก็ ครับโปถนัดวิชาการอยู่แล้วแหละ โอ้บทยังยากเลยนั่งอ่านโอ้ยเป็นคำที่แบบไม่เคยพูดมาก่อนแต่ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากเพราะว่ามันเป็นการรวบรวม มุมมองของแต่ละตัวละครรวมทั้งถึงได้เกิดพี่สนเกิดโอบเกิดยูโร พี่กบแล้วก็พี่นกได้ขึ้นมาก็พี่นกรู้สึกไงบ้างครับกับการที่ได้
เดี๋ยวต้อง
มา รับบทเรื่องนี้
มาพี่นกเองเลย
พี่นกเดินทางกลางเลยเชิญเลยค่ะ
พี่นกมาตรงกลางตรงกลางเลยครับพี่นก
ขอโทษนะคะ
ต้อง พี่นกค่ะ
ภูมิใจมากเลยค่ะเพราะว่าแก่ที่สุดเลยในกอง
ขอถาม
ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
เรียกว่ามีประสบการณ์
พี่นกกลับมาร่วมงาน
ภูมิใจมาก
ขอถาม
กับช่องเจ็ดกี่ปีแล้วคะ
กลับมาร่วมงาน ใคร
เจ็บแค่นั้นเอง
อ๋อค่อยมา on ช่องเจ็ดแต่หมายถึงพี่
ใช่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 
นกไม่ได้เห็นหน้าจอช่องเจ็ดมากี่ปีอะ
โอ้นานมากแล้วเรื่องสุดท้ายน่าจะ น้ำพุป่ะ หลังคาแดง
20
โอ้น่า
หลังคาแดง
หลังคาแดงนะหลังคาแดงนานมากแล้วค่ะ
สำหรับโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างพี่นก
เป็นไงบ้างคะทำไม
ก็ดีใจมากค่ะก็อย่างที่พี่ปอนได้บอกบนเวทีบอกว่าคือจริงๆนกร่วมงานกับคุณหนิงก่อนค่ะแล้วระหว่างนั้นนะพี่ปอนก็มาดูละครเวทีแล้วก็เขาคงมีโปรเจกต์นี้กันอยู่แล้วอ่ะไม่รู้ท่าไหนก็ไม่ทราบก็หันมาพี่นก
ได้อ่อนมารวม
อยากได้พี่นกเล่นบอกนะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล่าเรื่องราวให้ฟังก็น่าสนใจมากแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายทั้งโดยเนื้อเรื่องการนำเสนอทุกอย่างนะคะแล้วก็ทีม Be On Cloud แล้วก็นักแสดงทุกคนที่ได้ทำงานด้วยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมัน สนุกมาก มันมีอะไรใหม่ๆให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบ ไม่เคยทำที่ไหนเลย ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ไม่ ไปดูเอง
มันเหมือนเปลี่ยนภาพความเป็นสินใจของไทยเดิมๆที่เราจำไว้อยู่เหมือนกันนะ
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิคะ เราเป็นนักแสดงเราก็คือมาสวมบทบาทแล้วเรารู้สึกว่ามันทำให้เราแบบกระตือรือร้นทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นตัวละครตัวนี้อยากเป็นอะไรที่แบบไม่เคยทำมันก็เขินนะคะจริงๆแล้วอะบทที่เล่นเนี่ยก็เขินอยู่แต่ว่า สนุกมากกว่า
เขินด้วยความเป็นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ spoil ไม่ได
มัน้ต้องไปดูอ่ะ
พอพี่นกพูดบอกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายหลายคนก็คือแบบโอ้มันมีอะไรที่พี่นกแบบ
ทั้งหมดเลย ทั้งเรื่องเอางี้นะทั้งเรื่องไม่ใช่นกคนเดียวค่ะมันมีอะไรที่ท้าทายมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากกับสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้ได้อะเพราะว่ามัน มหัศจรรย์
เพราะช่วงนี้มันมีกระแสยูริอยู่พอพี่นกบอกว่ามีความเขิน
อาจจะเล่นงานด้านนี้นะคะ ก็เล่นได้นะ
แต่ว่าคือแบบว่าแบบไม่เคยเห็นภาพพี่นกในอันนี้แน่นอน
ใช่ใช่ลองดูค่ะเพราะว่ามันเป็นบทบาทอะไรที่นกมันไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่นแล้วมันไม่ใช่แค่ภาพที่เห็นน่ะ เอางี้ดีกว่า
พี่กบเชิญค่ะ
พี่กบต่อเลยได้ยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
กี่ปีกับการงานแสดงที่ไม่ได้รับมา
8 ปีค่ะที่ไม่ได้รับ
ใจอ่อนยังไงถึงกลับมารับโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากนะคะ ไม่รับก็คงเสียดายค่ะ ค่ะ ก็ ดีใจที่BeOnCloud ติดต่อมา แล้วก็ดีใจที่ character ที่เขาตามหาอยู่ ค่อนข้างตรง กับตัวเราค่ะ เพราะว่าบทที่ผมรับเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ อยู่ในยุคของความโลกครั้งที่สองแต่ว่าแนวความคิดของเขาอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไป แต่ด้วย character ของเขาจุดที่เขายืนอยู่เนี่ยอาจจะเป็นภาพเหล่านี้ ค่ะ
เพราะหลายคนก็คิดถึง
คิดถึงงานแสดง
การแสดงของผม
ใช่ใช่ก็แทบจะรื้อฟื้นกันเยอะ ค่ะ ตอนแรกก็ยอมรับว่าจำบทไม่ค่อยได้
ใช้คำว่าข้อสนิมเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะมันบางทีเราไม่ได้ทำมันอยู่ทุกวันนะคะ มันก็อาจจะมีลืมไปบ้าง
เปลี่ยนจากวิธีการทำงานเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เราทำงานเยอะ
ซีรีส์เนี่ยค่อนข้างถ่ายเหมือนหนังค่ะ ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ ค่ะแตกต่างอาจจะเป็นนักแสดง อย่างหลาย ๆ ท่านไม่เคยร่วมงานเลยค่ะแม้แต่พี่นกเคยร่วมงานในสุริโยไทแต่ก็เจอกันน้อยมาก ค่ะไม่เคยร่วมงานกับใครเลย
เลยแต่มีแค่พี่นพนะเพราะลูกศิษย์ผมน้อยเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้บรรยากาศในกองถ่ายเป็นไงบ้างเวลาที่เราไป
เหมือนอยู่ท่ามกลางดอกไม้งาม โอ้สดชื่นมากค่ะ
ชอบ
อ่ะงั้นมา พี่ไม้แล้วกันพี่ไม้แล้วกัน มาส่งผมยาวมาเลยวันนี้
ครับผมยาวใช่ครับผมยาวครับ
ดูจะเข้ากับคุณมากนะคะ
เข้าเหรอชอบไหมชอบไหม
ดูคุณจะชอบลุคของคุณใครชอบ
แล้วเราชินกับหน้าตัวเองหรือเปล่า
คุณเคยไว้ผมยาวอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมีความที่ขนาดนี้ที่ขนาดในเรื่องนี้ก็จะต่างจากทุกเรื่องเลยกับ character อะไรที่เคยเห็นเราไม่ว่าจะเป็น คอสหรือซีรีส์หรือว่าเจ็ตแลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็สนุกดีสนุกมากได้เห็นการ เอาออกมาของสิ่งที่ไอ้ตัวนี้ได้เป็น
แต่เมื่อกี้ที่อาโปพูดแบบว่ามันเหมือนว่า
คุณเอาความเป็นศิลปินของคุณใส่ไปเยอะเหมือนกัน
เอาให้ที่ชอบคือตัวธันวาเนี่ยเป็นนักดนตรีด้วยสุขนิยมก็จะมีความเล่นดนตรีร้องเพลง รักในอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเล่นกีตาร์ร้องเพลงเยอะพอสมควร
คุณมีส่วนร่วมในการพัฒนาบทด้วยใช่ไหม
จริงๆถ้าตัวบทไม่เลยมันเป็นในส่วนของดนตรีมากกว่าที่เราไป ดูในเรื่องของร้องเพลง Original Soundtrack แล้วก็มีตัวอัดลายกีตาร์ที่บอกกับทางวิเจ แล้วก็เป็นทางพัฒนาตัวละครซะมากกว่าตัวบทจริงๆผมว่า มันสุกงอมและดีมากมากๆแล้วที่ทั้งทีมเขาทำกันตลอด3 ปี คือเมื่อก่อนมันควรจะเป็น ต่อมาจาก แมนสวงที่มันย้อนยุคกลับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าความพอดีที่สุดของการ enjoy เข้าใจและเห็นศิลปะที่แบบมากมากๆสนุกมากๆมันควรจะเป็น ช่วง 60 70 คือถ้าส่วนตัวใครรู้จักผมโทเนี่ยเราสองคนจะเป็นคนที่อินมากๆกับช่วง 5 6 70 โดยเฉพาะกับที่ถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยาพระนครอะไรเงี้ยดอกไม้งามจะเยอะเป็นพิเศษ
คือจริงๆเหมือนที่พี่ปอนเพราะว่าบนเวทีว่าเหมือนพอหลังจากคินพอสไปแล้วพอมันเกิดการเป๋ แล้วเราโอเคคือเราก็ภูมิใจกับ หนังเรื่องแมนสรวงอะไรเนี้ยคือถามว่ามันจะไปยังไงต่อ แล้วมันเลยเกิดคำถามว่าถ้าเกิดว่าเราต่อจากแมนสรวง แล้ววัฒนธรรมไทยอ่ะมันไม่ใช่แบบยุคเรเนซองส์ที่ทั้งโลกรู้จักงั้นคือการที่มันจะเล่าให้มันเข้าใจได้คิดว่ามันค่อนข้างยาก แล้วยุคไหนล่ะที่ เมืองไทยมันสนุกและเฟื่องฟูมากก็ในช่วง 50 60 70 ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบสนุกสนานมากวงการเพลงก็จะเดินทางเข้ามาที่ประเทศไทยช่วง รวมถึงเรื่องการแต่งตัว เสรีภาพในทุกๆอย่างเนี่ยเรา พี่ปอนแล้วก็ทีมก็เลยเลือกว่าเฮ้ย1969เนี่ยแหละ และ 1969 เนี่ยมันก็ตามมาด้วยคำว่าชาย ตอนแรกมันคำว่าชายคือชอช้างสระอายอยักษ์ก่อน มันเป็นหนังที่รวบรวมเกี่ยวกับผู้ชาย เพราะณยุคนั้นน่ะมันคือผู้ชายอ่ะจะถูกคาดหวัง ผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ ผู้ชายต้องเป็นเหมือนผู้ชายต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหัวหน้าสังคมเนี่ยมันก็เลยแบบแตกแขนงไปในมุมต่างๆ แล้วก็โชคดีมากที่เราได้ออนในช่อง 7 HD เราเลยได้หนุ่มคนนี้มายูโร
โยนมาโยนมาทางนี้เลยโยนมาทางนี้เลยโยนมาทางนี้เลยโยนเก่ง
เป็นยังไงบ้าง
อายูโรมา
1969อยู่ๆมาช่อง 7ได้ยังไงนะ ครับ
เราไม่ได้เกิดปีนั้น
ไม่ได้เกิดปีนั้นครับ
แต่เราทันไหมเราทันไหม หมายถึงไม่ได้
โอ้ยไม่ทันเลย ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้เข้ามา ร่วมเล่นนะครับ ก็ตื่นเต้นแหละจริงๆแล้วก็เป็นบทบาทที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน ก็ค่อนข้างที่จะท้าทายมากๆอีกอย่างในเรื่องของยุคด้วยเราเกิดไม่ทันเราก็ต้องทำการ research ค่อนข้างเยอะครับ
บทบาทที่แบบท้าทายมากคือยังไงครับ
อ๋อก็คือต้องเป็นเหมือนพี่ๆอะครับผมรับบทเป็นเหมือนพี่ๆฮะ
อย่างนี้เลย
เป็นนักข่าวครับ
เอา
ครับผม
ที่ดีหรือไม่ดี
ดูจากหนวด
ไม่ดี ดูจาก trailer ที่พูดคำว่า
รวย
อวยพรทุกคน
ให้ทุกคนรวยฮะ ครับ
มันยากง่ายยังไงบ้างกับการที่ต้องมาเล่น
ก็
ซีรีส์เกย์อย่างเงี้ย
จริงๆแล้วคือด้วยความ อุดมการณ์ของตัวละครของผมนะครับเป็นนักข่าวในเรื่องของการเมือง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากด้วยเพราะว่าสมัยนั้นก็อาจจะโดนในเรื่องของการปิดปากด้วยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากสำหรับการทำการบ้านเหมือนกัน
ถือว่าเซอร์ไพรส์เลย
ยูโรเขาบอกให้แบบอย่า spoil เยอะ
ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่ได้มาเห็นเรากับ Be On Cloud หลายคนก็จะงงว่าเอ๊ะแล้วกับช่องเจ็ดเรายังสัญญายังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับทางช่องเจ็ดก็ยังมีสัญญาอยู่ครับผมครับผม
แล้วก็การมา
อันนี้มันเป็น
Be On Cloud อะไร
มาได้ยังไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเราไป cast คือทางช่องเจ็ดก็แบบเหมือนกับคุยกับทางเมลเขาว่าเราสามารถเอานักแสดงของทางช่องเนี่ยไป cast ได้ไหม ครับผมก็เลยมีโอกาสได้ไป cast ซึ่งต้องยอมรับว่าสองรอบ ครับรอบแรก อาจจะยังไม่เขาเรียกว่าไม่ตรงตามที่ผู้กำกับอยากได้อย่างเงี้ยเราก็ มีโอกาสเขาเลยให้โอกาสลองไป cast รอบหนึ่งซึ่งเราก็ทำการบ้านค่อนข้างที่จะหนักมากๆ แล้วก็ได้รับเล่นครับ
แปลว่าคือเราตั้งใจกับบทนี้มากว่าเราอยากได้
ใช่ครับ
แหมหนังต้องดีแน่เลยอ่ะ ช่องเจ็ดยังมาเอ้ย
ซีรีส์
ตื่นเต้นอ่ะเป็นพระเอกช่องเจ็ดแล้วนะ
คุณสอน
ครับผม
คุณสอน
นี่พระเอกช่องวัน
ถามอยู่มันก่อนว่าอยากเล่นซีรีส์วายไม่มาซีรีส์เกย์เลยทีเดียว
บอกไม่ได้ วันนี้ก็ถามจังเลยผมก็ตอบไม่ได้วันนั้นนะครับก็มันเป็นความลับนะ ก็เป็นการพลิก character ครั้งสำคัญนะครับคือจริงๆที่ผมรับเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า มันคือความมุ่งมั่นและความจริงใจของพี่ปอนจริงๆที่แบบ เล่าให้ผมฟังตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็แบบทำไมต้องเป็นผมทำไมต้องเป็นผมเล่นอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมอยากอยู่ในความยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะฮะ
และอะไรที่ดึงดูดเรา
ที่มันเป็นความ
ที่ปอนตกลง
คือทั้ง passion ของพี่ปอนทั้งตัวบท ซึ่งแบบมัน สะท้อนสังคมในสมัยนั้นมากๆด้วยความแล้วก็กลมกล่อมมากๆนะครับ แล้วก็ production เนี่ยคือแต่ละคนที่มาร่วมงานเนี่ยพี่เพียที่เป็นตากล้องระดับพระกาฬนะฮะแล้วก็แบบทั้งผู้กำกับทุกคน ทั้งทีมไฟทีมแสงทุกอย่างมันดูเป๊ะไปหมดเลย จนแบบเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ครั้งนี้
เห็นพี่บอลการันตีว่าเรื่องนี้เราจะได้เห็นในการแสดงสดที่แบบ
เออไม่
ลบคำครหาได้เลย
เออใช่
เขาปั้นเลย
เขาปั้นซีนไหนพิเศษ
ปั้นซีนปั้นซีนไม่ดี
แล้วซีนไหนที่เขาปั้นเป็นพิเศษ
ก็เมื่อกี้เห็นใน trailer ว่าไง
ถอด ตัวจริงเหรอ
ปกติซีนพวกนี้พี่ปอนเขาจะกำกับเองนะ
ครับ
เป็นไง
รอชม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 
รอชมด้วยกัน ไม่อยาก spoil มาก
พี่ฝนที่ปั้นใหญ่เลย เพราะว่าตอนนั้นที่ทำเสื้อผ้ากัน พี่ปอนและทีมบอกว่าเฮ้ยตัวละครที่พี่สดรับเล่นเนี่ยคือไกลเลิศเนี่ยเขาคือตัวที่อยากจะบอกกับทั้งโลกว่าเนี่ยความหล่อแบบไทย เพราะว่าตั้งแต่เด็กยันโตไม่เคยมีใครไม่รู้จักความหล่อของพี่สน แล้ววันนี้พี่สนได้เฉิดฉายแล้วคือแบบการเลือกเสื้อผ้าให้กับตัวละครเนี้ยที่หล่อมากมันยากมาก เพราะว่าโหหน้าตาเขากลบเสื้อผ้าหมดเลย
ผมในกองถ่ายนี่ผมได้รับเกียรติจากโอนะฮะคือแบบคอยจับชุด เอาคุยกันเองทำไมเนี่ยโอเคนะฮะ
แต่เราชอบตรงที่เมื่อกี้มีคนเขาบอกว่าให้รอชมคุณอยู่ในชมค่ะ
ไม่อยากให้พี่สน spoil ไง
เขาทำไม่ได้พูดไม่ได้
นึกว่าเรานั่งชม
นึกว่าเออนึกว่าดูเรานั่งชมด้วย
ไม่ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ด้วย ไม่เห็นเหมือนกันต้องได้ดูพร้อมคุณผู้ชมเหมือนกันขนาด trailer ยังไม่ได้ดูเลยครับเพิ่งได้ดูพร้อมกัน
ครับ
ซุ่มเงียบสุดกันเนี่ยคุณโอมเนี่ย
โอมา
เจอกันทุกวัน
ผู้โชคดีกว่าอะไรค่ะ
ตัวเป็นเกม ครับผมยังไงครับ
มันยังไงท้าทายเรายังไงบ้าง
เจอกันทุกวัน
ก็จริง ๆ แล้วเรื่องนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นการร่วมงานครั้งแรกของโอบกับ Be On Cloud เลย ก็มีโอกาสได้ไปเจอพี่ปอนครับ เจอกันในสถานที่ดีๆครับผม
ดีมาก
ดีๆใช่แล้วก็มีโอกาสได้คุยงานกันนะครับผมเวลาเราคุยกันในสถานที่ดีมันจะได้งานเสมอครับผม ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาเล่นครับผมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ พี่ปอนดูมีความแบบทุ่มเท แล้วก็ดูมีความตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ แล้วก็พอมาได้สัมผัสบรรยากาศการถ่ายทำจริงๆ เจอทุกๆ คน แล้วก็เจอทีมงานทุกๆคนรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมี potential แล้วก็มีความแบบมีไฟในตัวค่อนข้างสูงมากๆเลยที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยให้ประสบความสำเร็จครับ
เขาอะไรไปขายเรา
เขาขายมหาศาลเลยครับ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
มหาศาลเลยเขาบอกว่าอย่างแรกนะซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ไปถ่ายมาแล้วที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ยใช่ยิ่งใหญ่แล้วก็ production เนี่ยพี่ใช้คนแบบ มาถ่ายทำอย่างเช่นตากล้องหรือว่านักแสดงทุกๆคนเนี่ยไม่เบานะพี่ใช้พี่นกสินจัยนะ
พี่นกก็หลอกโอ้
เอาโดนหลอกกันมาเป็นลูกครับแซวเล่นครับผม
ไม่มีนะพี่มงพี่มายพี่สนพี่นกก่อนเลย
ใช่ก็คือเปิดรุ่นใหญ่มาเลย ให้เราเป็นแบบที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้ใช่ครับ
แล้วบทนี้มันยังไงฮะมันยากมากขนาด
จริงๆแล้วตัวละครผมนะครับเป็นเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นหม่อมราชวงศ์นะครับผม
ไม่ตักไม่เรื่องนี้
เป็นคนที่ศักดิ์เป็นคนมีฐานะนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นหนุ่มนักเรียนจบนอกนะครับเป็นหนุ่มจบจากอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นหนุ่มที่มีนิสัยเพลย์บอยนิดๆอะไรประมาณนี้ครับผมพูดอะไรไม่ได้เยอะครับช่วงนี้กำลัง
งั้นพี่ปอนเห็นอะไรในตัวเราถึงต้องไปให้เป็นเพย์บอยเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่ปอนเห็นอะไรตัวเรา
เขาอยากเห็นผมแบบเล่นหลาย ๆ character
อ๋อ
ไม่
ขายตัวเอง
พี่โอ๊คเขากำลังบอกว่า มันช่างต่างกับชีวิตจริงผมเหลือเกิน
ก็ถูก ครับผม อะไรนะครับ
ใน trailer ดูมี something
เออ
คุณเคลียร์หน่อยคุณเคลียร์หน่อยสิ
เคลียร์หน่อยหมายถึงว่าจริงๆแล้ว
ใน trailer กับคุณไมค์เนี่ย
ผมบอกได้เลยว่าอันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วกัน ผมจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะผมไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมา คือนี่ถามผมเรื่อยๆเนี่ยมันใกล้ละมันปริ่มๆแล้วมันน้ำมันจะล้นแก้วละ ลองถามคนอื่นดูไหม
งั้นให้พี่ไมค์
โอ้ยพี่ไมค์จบเลย
แข็งเลย แข็งโป๊ก
ไม่ใช่หมายถึงให้ฝากให้ฝาก
อ่า
ฝาก Shine หรือว่า จริงๆมันมีมากกว่าฉากที่ทุกคนคาดหวัง มันไม่ได้มีความเสียวอย่างเดียวจะมี โรแมนติกมันมีเรื่องของความรักที่มันนำพาทุกตัวละครไปสู่จุดหมายอย่างเงี้ย ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Shine ด้วยนะครับก็ได้ดูกันแน่นอนวันที่2 สิงหาคมนี้ทาง VTV ช่อง 7 HD แล้วก็ผลงานดีๆจาก Be On Cloud ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ